eat twenty-four mall คืออะไรคือแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของประเทศไทยที่สร้างโดยบริษัท ETM Group จำกัด เพื่อให้เป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์ของคนไทย ที่สามารถค้าขายไปได้ทั่วโลก การเป็นห้างสรรพสินค้าแน่นอนว่า มีทุกสิ่งอย่างครบเรื่องปัจจัย สี่ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าจากชุมชน และเกษตรกร หรืออสังหาโรงแรมรีสอร์ทที่พักทัวร์ท่องเที่ยว และบริการต่างๆ ให้ท่านมาเลือกซื้อเลือกใช้เลือกขาย eat twenty-four mall เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการทำธุรกิจออนไลน์เต็มรูปแบบ หรือคนที่ต้องการหารายได้ และช่องทางจัดจำหน่ายสินค้าของตนเอง รวมไปถึงคนที่ต้องการมีรายได้แบบ passive income ซึ่งเราไม่จำกัดอายุการศึกษาหรือประเทศ ขอแค่อ่านออกเขียนได้ และมีใจในการจะทำธุรกิจ และอยากมีรายได้สามารถเข้ามาได้หมดจะมีสินค้าหรือไม่มีสินค้าก็ตาม และคุณรู้ไหมว่าแค่ลงทะเบียนสิ่งที่คุณจะได้รับมีอะไรบ้างข้อ หนึ่ง คุณจะได้โบนัส สองร้อยสามสิบสี่ บาททันทีข้อ สอง คุณจะได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อซื้อขายสินค้าเอง ข้อ สาม คุณได้คอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์เมื่อคนที่คุณแนะนำซื้อ และขายสินค้าได้อีกข้อ สี่ เมื่อคุณนำสินค้าจากผู้ประกอบการเข้าห้าง จะได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เมื่อสินค้าขายได้ และ ห้า แนะนำเพื่อลงทะเบียน หนึ่งคนได้รับ หนึ่ง บาทไม่จำกัด อย่ารอช้าลงทะเบียนได้เลยตอนนี้